สวัสดีครับ ก็ นานแล้วเนาะที่ไม่ได้แบบเจอกันแบบเป็นคลิปแบบนี้อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆถามมาค่อนข้างเยอะเรื่องของข่าวที่มันออกมาตอนนี้จะมีคำว่า ตัวอักษรรอเรือ5ตัว6ตัวอ่านต่างกันยังไง แล้วที่สำคัญคือ มันมีความหมายได้ยังไงโอเคปะอ่ะก็ผมจะไขข้อข้องใจ ตามองค์ความรู้ที่มีนะครับอย่างนี้ ขอแชร์ เลยกันโอเค go อ่ะซึ่ง ใน พวกคำเหล่านี้มันเป็นการอ่านคำไทยที่ไร้สระเนาะการอ่านคำไทยที่ไร้สระเนี่ย โดยภาษาไทยเนี่ยเรามีกฎหลายแบบนะเขาถึงบอกว่าภาษาไทยเรามีระบบการเขียนการอ่านที่ยุ่งยากมากภาษาหนึ่งในโลกนะอ่ะมาดูจากคำถามเมื่อวานเขาบอกว่าพอดีอ่านข่าวแล้วเจอรอเรือ5ตัวรอ5รอ6เจอรอ5รอ6นะ ก็ เลยถามว่าคำถามเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงและความหมายอันแรกก็คือเขาอ่านระรันรอนและระรอนรันแล้วแต่พอรับได้แล้วก็รอเรือต้องแบ่งออกเสียงยังไงนะรอเรือ ทีนี้ อีกคำถามคือเรื่องความหมายว่ามันมาจากไหนอ่ะก็มาดูก่อนเรื่องรอเรือ5ตัวรอเรือ6ตัวเราต้องมาก่อนอื่นต้องมาดูระบบการเรียงพยัญชนะในไทยนะ เรียง เขาเรียกว่าการ segment การแยกว่าเฮ้ยตัวนี้จะไปอยู่กับคำไหนยังไงนะซึ่งมันสามารถเกิดได้ทั้งหมดเลย นี่คือวิชาความน่าจะเป็นสมมุติเราออกกอไก่มา3ตัว แล้วอ่านกะกะกะก็ได้ถ้าเป็นแบบบาลีใช่ไหมอ่านเรียงพยางค์จะเป็นกะกะกะแต่พอมันมีจุดใต้กอไก่หนึ่งตัวปั๊บมันอ่านกะกะอย่างเงี้ย แต่คนไทยก็จะอ่านกกกะนะอย่างเงี้ยมันเป็นอะก็ได้เป็นโอกก็ได้ในภาษาไทยเนาะอ่ะ เนาะแต่คำว่านั้นคำนั้นไม่มีสระโอเลยอะรนเนี่ยรอนเนี่ยไม่อ่านว่าโอเลยนะอ่ะ ทีนี้อย่างกรณีนี้อย่างในบาลีอ่ะจะง่ายมากเพราะเห็นเมื่อไรก็ออกเรียงพยางค์เมื่อนั้นเนาะเขาถึง เพราะฉะนั้นอ่ะคนที่รู้สึกว่ายุ่งยากกับการที่มีจุดใต้พยัญชนะ แล้ว เฮ้ยฉันอ่านบทสวดมนต์แบบนี้ไม่ได้เพราะเราชินกับระบบนี้อยู่แต่ถ้าลองไปชินกับระบบนี้จะรู้สึกว่ามันง่ายมากแล้วมันจะอ่านได้ทุกกรณีและไม่มีเปลี่ยนแปลงนะบทนี้เป็นบทที่ดีมากนะเป็นบทที่ชอบ <laughs> ชอบส่วนตัวมาลินีฉันปะจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่มาลินี นะแล้วแต่มันจะเป็นสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ดีเปรัตเทจคาเมตรุวนะคาเนเคหวัตุมิเคเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ฮะนะมันรู้ไหมมุนิวรวจนะมันเป็นละหุ6ตัวด้วยความบังคับแบบเนี้ยเขาก็จะรู้ทันทีว่าออกเสียงอะเนาะแต่ในภาษาไทยเราไม่มีกฎแบบเนี้ยนะ เหมือนเราก็พยายามปรับมาใช้นะอย่างเช่นบทเนี้ย ตัวอักษร4ตัวจะอ่านยังไงอ๋อมันเป็นตำแหน่งที่เป็นละหุเนี่ยนะมันก็จะอ่านกสนทวิชรับคานั่นและที่ว่าจะกาจารอันนี้เก๋อันนี้อ่านอะไร neurons neurons อย่างเงี้ยเหรอเพราะปัจจุบันนี้เรารับเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเยอะมากแล้วพอเราเห็นแบบนี้เราก็จะอ่าน neurons หรืออาหรับอย่างเงี้ยอาหรับเขาจะไม่มีสระเสียงสั้นเลยนะรู้เองว่ามันจะออกเป็นอะอีอุยังไงนะอันนี้ก็ประหลาดประหลาดอันนี้ก็จะยากอีกแบบหนึ่ง neurons ไม่ใช่อ่านนิระอาลัสประกอบพานพี่ริโยลานและเต็มใจ จะพินิจยคดีใด เที่ยงนบทในพระธรรมนูญ และมันอคติสีสูน ยุติบาทบูรณคองธรรม บางคนไปอ่านอันนี้อะไรมันน็อกเหรอมันน็อก <laughs> หรือมนอกอย่างเงี้ยมันยากเนาะนะมาดูซิแต่ถ้าเจอตัวที่ไม่ใช้เป็นตัวสะกดเนี่ยมันอยู่ข้างท้ายปั๊บเราจะไม่อ่านมันเป็นตัวสะกดทันทีพวกเนี้ย ผัวฝากเชอเอมให้ฉันฮะจะมีอย่างเงี้ยผอเนี่ยอ่านได้ทั้งสองอย่างเป็นผอและผะใช่ไหมผลิตอย่างเงี้ยเรารู้ฝอปัจจุบันนี้เห็นฝอตัวเดียวเราอ่านว่าฝอละแต่ฝอแล้วก็หลังเนี่ยเป็นฝรั่งนะช่อนี่ก็ ชออะ เนาะหรืออก็ได้อะหรืออต่อมา หอเป็นหอหรือหะชอเป็นฉะหรือช่อ เพิ่มด้วยมีการเปลี่ยนวรรณยุกต์ด้วยเป็นช่ออย่างช่อกษัตริย์ใน เป็นฉันเป็นกันหนึ่งในมหาเวสสันดรเนาะ มาดูซิ นี่ไงมหาเวสสันดรก็จะอ่านอะ เพราะฉะนั้นรอเรือตัวนั้นน่ะอ่านได้ทั้งระและรอนะทีนี้ เมื่อมันมีตัวสะกดคือพยัญชนะใดๆแล้วตามด้วยรอเรือเราไม่ออกเสียงอนเนาะไม่ออกเสียงอนคือตัวเสียงรอเรือเนี่ยจริงๆแล้วเดิมเนี่ย มันมีเสียงนี้ในภาษาเพื่อนบ้านเรามอญและเขมรนะ เราก็จะออกแบบ สมมติเดินอย่างเงี้ยเดินตัวรอเรือสะกดจะไม่เหมือนกับนอนหนูนะแต่คนไทยรวบเป็นนอนหนูหมดเลยนะ แต่ในอดีตเนี่ยเราเขียนเสียงออนด้วย รอเรือเกือบหมดเลยทุกคำนะอย่างเช่นดูก่อนเราก็ออกดูก่อนไปไปมามาอ่านว่าดูกระนะ มันมีการเปลี่ยนแปลงการอ่านเช่นกันออนชอนเขียนแบบนี้เนาะมันภาษาอีสานยังเหลืออยู่ก็คือออนซ่อนอย่างเงี้ยนะก็เป็นอะไร ต่อมาพอเขียนแบบนี้ปั๊บออกเสียงรอเรือ ระหว่างคำนะเป็นอรชรอย่างเงี้ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะทีนี้กฎนี้ C คือ consonant นะที่เป็น initial ก็เป็นพยัญชนะต้น คือโดยตามกฎของบาลีสันสกฤตเองแล้วเนี่ยนะ เมื่อไรก็ตามเนี่ยที่มันรอเรผะ คือรอหันเนี่ยมันมาจากรอเรผะ มันจะมีกรณีเดียวก็คือมันจะมีตัวพยัญชนะที่ตามมาแล้วสองตัวเนี่ยรอเรือ บวกกับพยัญชนะตัวนั้นเขาเรียกว่าสังยุตนะมันเกิดการรวมกันมันซ้ำกันนะ อย่างเช่นกรณีนี้ลองดูสิไดมะในธรรมะ ซึ่งปัจจุบันนี้อินเดียหรือภาษาฮินดีเองออกเสียงทารัมนะคำนี้ออกเสียงทารัมก็เกิดการสลับเสียงนะ ทารัมหรือธรรมะอย่างเงี้ยนะ เกิดอะไรขึ้นในภาษาไทย เรารับเสียงในภาษาบาลีมา แต่เอารูปสันสกฤตมา คือเรารูปสันสกฤตมันจะเป็นแบบนี้ธรรมะโอเคไหมแล้วเราเอาจุดเนี่ยโอ้ยอ่านแล้วดูรุงรังฉันเอามาเขียนเป็น2ตัว เพราะเรามีระบบการเขียนตัวรอตัวหันอยู่ ไม่ใช่แค่รอเรือนะ เราจะมีอย่างเมื่อกี้ที่เจอกอไก่3ตัวเนาะ ถ้าเป็นระบบก่อนกอไก่3ตัวนั้นน่ะ อ่านว่ากะ อย่างเดียว ไม่อ่านกะกะด้วยนะ กะอย่างเดียว เพราะว่ากอไก่ที่เบิ้ล2ตัวนั่นคือตัวสะกด โอเคนะ ทีนี้วรรณะ อันนี้ก็ชัดเจนวรรณะนะ ทีนี้พอมันปัญหาตรงนี้ ผมสงสัยตรงนี้แหละ เพราะทำไมตรงนี้อ่านรันได้ โดยกฎเนี่ย บาลีสันสกฤตมันต้องมีตัว มาอีกตัวหนึ่งเนาะ ทีนี้ มันควรจะเป็นแบบข้างล่างไม่ใช่หรือ คือรอเรือ4ตัว ถึงอ่านว่ารันนะตามอักขระวิธีนะไม่ใช่อักษรวิธีอ่ะซึ่งเป็นคำเดียวกันนั่นแหละนะ ต่อมาทีนี้รอหันที่ไม่มีตัวสะกด ที่ตามมาเนี่ยในภาษาไทยเรามีกันเหมือนกัน คือคำว่าจัดสรร คัดสรรเลือกสรรพวกนี้สรร เนาะ ก็ดีแต่ มันอาจจะเกิดการเทียบแบบจาก บาลีสันสกฤตเช่นกัน เพราะเราดันเอาคำว่าบรรพตโดยเสียงตัวรอเรือเนี่ยมันไม่ได้เป็นพยัญชนะต้นที่ควบกล้ำกันกับพอพานแล้วนะโดยคำนี้ถ้าพอย้อนกลับไปจริงๆมันก็คือสังยุตอยู่ดีว่าปริสุตะนะปริสุตะอย่างเงี้ยนะซึ่ง เห็นไหมเขามีพยัญชนะสอง เรียงกัน4ตัวก็อ่านได้นะปรตะ ทีนี้ปริยายะอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเราก็เอา ปันมาสะกดซะแล้วก็ยายเนี่ยเป็นตัวต่อมาอันนี้ ก็เป็นวิธีในทาง ทางภาษาไทยที่เรารับมาเนาะเราเอาตัวหนึ่งเป็นตัวสะกดแล้วก็ตามด้วยพยัญชนะอีกตัวหนึ่ง เราก็ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวใหม่เลยไม่ใช่เอาสองตัวมาควบกล้ำ ทีนี้พอเราเห็นแบบนี้ เฮ้ยเราอ่านได้สบายมากเลยนะลองอ่านไปดูคนขอนขอนคนคอนขอนกลอนกรรมธรรมรสวรพจน์พรวรพจนพรพมรสมรเพิ่งแต่งเมื่อกี้นี่แหละสมพลอันนี้ผมต้องอ่านว่าสมพลนะมีบางคนชื่อสมพละใช่ไหม สมพลคนคดบทจร ออกอวดตรวจตอนวอนวนเฮ้ยอ่านได้หมดเพราะออ่างมันเป็นพยัญชนะกึ่งสระใช่ไหมanyway เรามาดูคำที่มีปัญหา คำที่มีปัญหาของเราคือรอเรือ5ตัว เนี่ยลองอ่านดูผมสามารถอ่านได้3อย่างน้อย3แบบละระรอนรอน ระรันอย่างกฎเมื่อกี้ใช่ไหมระรันอ่านแค่นี้ก็ได้หรือจะระรันระเหรอนั้นแล้วรอเรือ6ตัวล่ะเป็นยังไง ลองมาแจกแจงความถี่ทั้งหมดกันว่าตอนนั่งทำไปขี้เกียจมันไม่สามารถนะไม่รู้จะทำทำไมนะอ่ะก็จะเป็นระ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 5ตัวหรือระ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 รอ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 5ตัวอ่ะซึ่งโน้ตตัวนี้ไว้ดีๆสุดท้ายมันจะเป็นที่มาของความหมายนั่นแหละนะแล้วก็รอระรัน อันนี้อ่านแบบอรวรรณเนาะรอระรันแล้วแต่เห็นไหมวันมันมีตัวสะกดตั้ง รังท้าย แล้วก็รอระรอรันนะสมมุติถ้ามันมีกฎว่า ห้ามออกเสียงซ้ำกัน เพราะระรันรอน อันนี้อ่านไม่ได้เนาะระรันรอนไม่ได้เพราะ5ตัว รอ ก็จะเป็นอะไร ระระรัน ระรอนรอนรอนรอรอนรอน รอนระรอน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 รอรอนนะต่อไปถ้านอนรอใครอาจจะเขียนนอรอเรือ2ตัวแค่นั้นนอนรอ นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนอนรออ่ะโอเคทีนี้6ตัวมันก็อ่านยังไงถ้า4ตัวมันอ่านเป็นรันได้นะเพราะฉะนั้นน่ะอันนี้อาจจะอ่านรอนรันก็ได้ ระระรันหรือว่ามัน เพิ่มเป็น7ตัวก็ยังอ่านระรอนรันได้หรือระรันรอนได้ นะ7ตัวก็ยังอ่านได้เหมือนกันนะครับทีนี้เขางงว่าเราก็หาความหมายไปแล้วมันอ่านได้หมดนะมันมี เพียงแต่ว่าถ้ามันมีกฎว่าห้ามแต่ละพยางค์ออกเสียงเหมือนกันอย่างนี้ทีนี้เขามี คนให้ความหมายอะว่า ระรันรอนอันนี้อ่านระรันรอนแปลว่าผู้ที่มีความรักทั้ง5ทั้ง6ปู่แล้วรอเรือทั้ง5ล่ะปู่ย่าตายายคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะเป็นที่รัก ทั้ง6แล้วถ้าเป็นแบบ5ตัวนี่คือรักแค่5คนเหรอแม่ไม่รักนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอันนี้หรือว่าพ่อตายจากตั้งแต่เด็กเหมือนครูนะอ่ะต่อมาทีนี้พอย่ออันนี้คือเกิดจากข้อสันนิษฐานเมื่อวานที่มีคนถามมาแล้วก็ ย่อมาจากรักแล้วเหลือรอเรือไง จริงๆอันนี้คือเป็นที่มานะเฮ้ยมันแบบนี้ก็ได้เหรอได้หมดแหละแล้วก็ตอบแบบนี้ได้หมดแหละเพราะคำและความหมายมันอยู่ที่คนเป็นคนกำหนดถูกไหม แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะถ้าอย่างนี้จะเป็นกงกงกังงกแล้วก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้เหรอได้หมดแต่ทีนี้อ่ะมันมีที่มาของมันมันมีพื้นฐานของมันนะว่า เวลาที่เราย่อตัวอักษรอ่ะเมื่อกี้มันคือตัวย่อใช่ไหม ในของไทยนะเราจะชินกับขนบของการใช้ รอ การใช้ abbreviation คือเราเห็น ATM ก็จะอ่าน ATM ถูกไหมเราเห็นกอรมน จริงๆรมนกอรเนี่ยเราอ่านได้เป็นกรนกรมนอันนี้อ่านอย่างอันนี้เป็นกรมนนะกอรมนอย่างเงี้ยนะ หน่วยกรมน <laughs> อย่างเงี้ยเราอ่านได้ใช่ไหมแต่เราไม่นิยมโอเคนะ อย่าง แล้วทีนี้เขาก็จะเกิดการไม่ใช้จุดสำหรับตัวย่ออย่างมสวอย่างเงี้ยเวลาเขาใช้เขาจะไม่มีจุดนะมสวนะตัวอักษรนี้ด้วยความที่เขาบอกว่าเป็นพระราชทานจาก รัชกาลที่9ที่ทรงพระราชทานมาให้แล้วก็ อะไรอ่ะ พระราชทานให้แล้วก็ ไม่ใส่จุดดังนั้นฉันจะไม่ใช้จุดอย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นกรณีนี้อาจจะเข้าสู่ระบบการย่อแบบไม่ใช้จุดก็ได้นะ ทีนี้เราจะไม่ชินกับการเอา acronym มาอ่านเป็นคำไง นะอย่าง radar จริงๆ radio detection and ranging scuba self-contained underwater breathing apparatus อย่างเงี้ย NASA National Aeronautics and Space Administration พวกเนี้ยเราสามารถอ่านเป็นคำได้หมดเลย zip เอ่ย zim เอ่ย AIDS เอ่ยอย่างเงี้ย taser นะแต่ในกรณีขวามือเนี่ยเราไม่ใช้เนาะใช่ไหม แต่ของไทยเราใช้ยังไงอ่ะ เราจะตัดเป็น acronym เหมือนกันแต่เป็นการตัดบางส่วนของคำมานะเราจะใช้การตัดคำเป็น clipping ออกไปเท่านั้นเองอุอากสักอย่างเงี้ยก็จะเป็นอะไร อุฏฐานสัมปทาอารักขสัมปทากัลยาณมิตรตาแล้วก็สมชีวิตาอันนี้เป็นหัวใจเศรษฐีเนาะก็คือต้องถึงพร้อมด้วยความหมั่น ถึงพร้อมด้วยการรักษาคือประหยัดแล้วก็กัลยาณมิตรตามีเพื่อนดีเป็นมิตรและสุดท้ายสมชีวิตาก็คือเพียงพอ นะก็เป็นอย่างนี้เราก็ย่อแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นที่มาว่ามันมาอย่างไงชัดเจนต่อมาสุจิปุลิ สุตมยปัญญาจิตตมยปัญญาไม่ใช่ พวกนี้มันเป็นที่มาขององค์ความรู้นะหัวใจนักปราชญ์แล้วก็ปุจฉาแล้วก็ลิขิตแล้วก็เขียนอ่ะดีมากที่เพื่อนถามมาก็ได้องค์ความรู้ที่เป็นนักปราชญ์ทีนี้การย่อศัพท์ของไทยเนี่ยจะมีอยู่ อย่างเช่นผู้เป็นนายหัวเจ้าท่านนะเราดันใช้ผู้นาย ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างนอนหนูกับนอนเนนนะ เพราะว่านอนเนนในอดีตขึ้นจมูกเนี่ยผู้นายหัวเจ้าท่านอาจจะเป็นเสียงผู้นายหัวเจ้าท่าน มันขึ้นจมูกอาจจะตามนายหัวอย่างเงี้ยนัว <laughs> หรือเปล่านะไม่รู้แต่คือมันย่อเหลือ พอนอ พอเราอ่านเราก็จะอ่านพนักท่านอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่คือวิธีการย่อแบบ acronym โอเคไหมครับดังนั้นรอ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 เนี่ยก็อ่านว่าระรันรอนได้ไม่ผิดนะไม่ผิดเพราะเป็นวิธีย่อครับโอเค that's it ได้ความรู้บ้างไหม <laughs> โอเคนะหวังจะได้อะไรบ้างนิดหน่อยนะครับโอเค see you. How can I อ่ะซะงั้นนะ Stop share and then I will stop this แล้วก็